ครับ โหลเทสนะครับครั้งที่หนึ่ง อันนี้เรามาดูนะฮะสัตว์เลี้ยง ชนิดใหม่ ของ Bell ซี พี ไอ นะฮะน้อง Bell ของเรานะครับวันนี้ได้ซื้อ นะฮะงูอนาคอนด้านะฮะ จากมาดากัสการ์เอามาเลี้ยงไว้นะฮะ ไอ้งูตัวนี้นะฮะซื้อมา สี่แสนห้าหมื่นสองพันเก้าร้อย กว่า สตางค์ นะฮะ ลำบากมากนะฮะสำหรับการเลี้ยงงูตัวนี้นะฮะเดินทางในการหานะฮะ งูตัวนี้นะฮะจะกินปลาอยู่ชนิดเดียวนะฮะก็คือกินเฉพาะปลาแซลมอนนะครับนะฮะ แต่ตอนนี้ช่วงน้ำท่วมนะฮะ ก็เลยหายากหน่อย ก็เลยให้มันกินปลากระป๋องไปพลางๆนะฮะ งูตัวนี้ก็อาศัยอยู่กับ ปลากระป๋องนะฮะของถุงยังชีพ นะฮะที่ทางรัฐบาลเขาแจกให้มานะฮะ เราได้รับชมการนะฮะกัดกินของนะฮะ งูนะฮะสดร้อนๆนะฮะกำลังกินปลาแซลมอนนะฮะงูนี้มันมีชื่อเสียงเรียงนามว่างูกะโหลกนะฮะ ไปซื้อมาพ่อค้าบอกว่าโตเท่าหัวแม่มือนะฮะ แต่วันนี้ไปดูมาแล้วนะฮะ หัวแม่มือคือนะครับ หัวแม่มืออะไรไม่รู้นะฮะแต่ที่ผมไปดูที่เห็นมานี้นะฮะขนาดกับ ใหญ่สุดนะฮะครึ่งเสาไฟฟ้านะครับพี่น้อง น่ารักมากนะฮะสามารถจับต้องได้นะฮะเป็นงูไม่มีพิษนะฮะน่ารักมากสำหรับ งูชนิดใหม่ชนิดนี้วันนี้ขอมา นำเสนอนะฮะผลงานดีๆ สัตว์เลี้ยงน่ารักน่ารักนะฮะ ในสไตล์ของพวกเรานะครับเราสร้างความกันแล้วนะ น่ารักมากๆที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้มันกำลังคาบนะฮะ คาบอยู่นะฮะคอยจ้องให้ปลามันหยุดนะฮะ ท่านจะได้เห็นตอนที่มันขมบเข้าไปนะฮะทน สัก อีกนิดหนึ่งนะฮะ สุดยอดมากในการกัดกินปลานะฮะ ควรใช้นะฮะพิจารณาวิจารณญาณนะฮะในการรับชมนะฮะ ถ้าคือมีลูกหลานและสตรีมีครรภ์นะฮะกรุณาต้อง แนะนำนะครับแนะนำนะฮะแนะนำ นะฮะ เป็นคลิปที่โหดมากนะฮะ กินปลาเป็นๆนะครับนะ ตัวนี้นะฮะ ผมเห็นแล้วสยองมากนะครับนะรู้สึกว่ากลัวนะครับนะเพราะผมเป็นคนบอบบางนะฮะกลัวสัตว์ชนิดนี้นะฮะสัตว์เลื้อยคลานนะฮะ เป็น สัตว์ชนิดเดียวกับนะฮะวรณัฐวรนุชนะฮะ คือเป็นสัตว์เลื้อยคลานนะฮะที่ผมเอามานำเสนอวันนี้นะฮะ ตอนนี้มันกำลังนะฮะดังที่เห็นตามคลิปนะฮะวันนี้มันกำลังคาบอยู่นะฮะกำลัง คือพยายามสะบัดสะบัดนะฮะ คาบอยู่นะฮะเดี๋ยวท่านก็ดูกันไปเรื่อยๆนะฮะว่ามันจะทำยังไงนะฮะในการกินปลาปลาตัวนี้ก็ไซส์ใหญ่นะครับนะเป็นปลา แซลมอนนะฮะเพิ่งจับมาเพิ่งได้มานะฮะที่ ไข่มากับนะครับนะฮะมากับน้ำนะฮะช่วงน้ำท่วมนะฮะปลาแซลมอนนะฮะขึ้นมาวางไข่เยอะนะฮะช่วงนี้หาได้ง่ายนะฮะ พวกผมก็เลยไปเอามานะฮะสองสามตัวมาให้งูกิน ใช้ระยะเวลาในการกินนะครับนะดุดันมากนะฮะน่ารักมากแต่งูชนิดนี้นะเป็นงูที่เป็นสัตว์ที่ว่า ครึ่งบกครึ่งน้ำนะครับนะท่าทางนะครับ การเป็นอยู่ของมันแล้วนะครับ ดูลักษณะการกินของเขาผมว่านะ ผมจะกินอย่างอร่อยอร่อยมากนะฮะน่ารักมากนะ กินตอนนี้ยังกลืนไม่ได้นะฮะยังกลืนไม่ได้นะฮะก็ ยังไม่ลงล็อกนะฮะตอนนี้คือกำลัง ปล่อยพิษใส่ปลานะครับเพื่อให้ปลา แข็งตัวนะฮะเมื่อไหร่ที่ปลา แข็งตัวนะฮะเดี๋ยวจะเกิดการ เขมือบทันทีนะฮะ ท่านคอยดูเรื่อยๆนะฮะใกล้จะถึงจุดไคลแม็กซ์ของมันแล้วนะฮะ นี่เรานำมากันที่นะฮะ เกาะ งูเกาะ อะไรดีเราจะไปเกาะไหนกันดีวันนี้นะ เกาะบันดูนะฮะน้อง Bell บอกว่ามาไปเกาะบันดูกัน อ้าปากนะฮะดูลักษณะการอ้าปากครับนะตอนนี้มันกำลัง ขจนเข้าไปแล้วนะฮะ กำลังแล้วนะฮะสะบัดสะบัดนะฮะนี่คือปั๊บ กินได้ไหมนะฮะ ไปแล้วนะครับไปแล้วนะครับ ไปแล้วนะครับ เอาไปแล้วนะฮะ เอาไปแล้วในการกินช่างง่ายได้นะฮะสำหรับในการกินของมันรู้สึกว่ามันจะกินอร่อยอร่อยนะฮะอย่างกับนะฮะรสหมูฉลามน้ำแดงนะฮะ ตัวนี้งูตัวนี้เป็นสัตว์ที่น่ารักนะฮะไม่มีพิษนะครับเป็นสัตว์ที่ว่าสามารถนำมาเลี้ยงได้นะฮะ พวกผมนะฮะต้องบุกเกาะนะฮะวันนั้นนะฮะ ไป หลายที่มากนะฮะไปบราซิลก็ไปหาเพื่อจะนะเอางูตัวนี้มาเลี้ยงนะฮะหมดค่าเครื่องบินไปประมาณนะฮะที่บินไปนู่นไปนี่ก็ประมาณ สองสาม ล้านบาทนะครับในการได้ แต่ก็นะฮะไปซื้องูมาสี่สิบบาทนะครับค่าเครื่องบินก็สองล้าน เป็นสิ่งที่พวกผมภาคภูมิใจมากนะฮะสำหรับสัตว์เลี้ยงชนิดนี้ที่พวกผม นำมาให้ ท่านผู้ชมได้ดูกันนะ ก็ดูกันไปเรื่อยๆนะถ้าผู้ใดสนใจนะฮะติดต่อนะฮะใน Facebook ว่าพวกเราได้นะฮะ ศิลปะการเลี้ยงสัตว์ทุกชนิดนะฮะ พวกเราจะอัปเดตกันอยู่เรื่อยๆนะฮะทั้งบทเพลงนะฮะ เราไปด้วย สัตว์เลี้ยงนะฮะน่ารักน่ารักนะดูสิครับนะงูตัวนี้ช่างน่ารักน่ารักเยอะเลยเกินตอนนี้มันกำลังหาเป้าหมายใหม่นะฮะ จ้องจ้องว่ามันจะมีเหยื่ออีกไหมนะฮะกำลังมองซ้ายมองขวานะฮะ มันจะมีอีกหรือเปล่านะฮะหันไปเห็นแล้วตอนนี้นะฮะรู้สึกว่าสายตาอาจจะเห็นอะไรบางอย่างแล้วนะ แล้วนะฮะไล่ตามดูครับครับเขมือบเข้าไปอีกแล้วกัดไปหนึ่งทีไม่โดนนะนะครับ เอานะครับยังตามตามอยู่ยังจะตามตามอยู่วนวนวนแล้วนะฮะ ดูสิครับนะฮะ ปลากระโดดออกหนีออก จากกระบะไปเลยนะครับไปนอนอยู่ข้างล่างแล้วนะฮะ ปลาไปอยู่ไหนนั่นปลาตีนก็มีนะครับเลี้ยงเลี้ยงปลาตีนด้วยเห็นเห็นนะฮะปลาตีน ตัวนี้คือไปเอาปลาตัวตัวนี้ไซส์ใหญ่กว่าตัวแรกที่ให้กินตัวนี้ใหญ่มากนะครับ การกินของมันนะ ตัวมันเล็กนิดเดียวนะครับนะนะขนาดตัวปลาใหญ่กว่าตัวมันเยอะนะฮะแต่เขาบอกว่างูชนิดนี้จะมีทำการที่ว่า กว้างนะฮะ กว้างมาก ภาคภาคเองมั่งนะครับคุณ Bell ครับนะฮะอย่าให้ผมพูดเลย นี่อยู่กับนะเจ้าของนะขจับไปอีกหนึ่งแล้วนะซัดเข้าไปอีกหนึ่งตัวแล้ว สะบัดซ้ายสะบัดขวา นี่ก็ ช็อตสุดท้ายไปแล้วนะฮะตอนนี้เราก็ให้กินไปถึงสามตัวด้วยกันนะฮะ แต่ก่อนหน้านี้ที่ไม่ได้ถ่ายนะฮะกินไปสองตัวก็ห้าตัวแล้วครับผมไม่รู้จริงๆนะครับงูนี้เล็กกว่านิ้วก้อยผมอีกนะครับ แต่มันกินปลาไปตั้งห้าตัวนะ สำหรับวันนี้นะฮะเราจะมาปิดการบรรยายนะฮะกันแค่นี้ก่อนนะครับนะขอให้ท่านผู้ชมนะ ติดตามทาง YouTube นะฮะของพวกเราได้หรือทาง Facebook นะฮะ Bell ซี พี อาร์ อี นะฮะหรือที่ Robin อินซีนะฮะจะอัปเดตสัตว์แปลกๆใหม่ๆนะฮะสัตว์เลี้ยงของพวกเรานะ ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะฮะวันนี้ขอสวัสดีนะฮะทุกคนนะฮะขอลากันแค่นี้ก่อนนะ บ๊ายบายทุกคน